Target Man กองหน้าตัวเป้าสุดแกร่งที่ทำหน้าที่คอยเก็บบอลพักบอลรอ ชอบเข้าปะทะคู่แข่ง และดวลลูกกลางอากาศได้ดี ซึ่งส่วนมากกองหน้าสไตล์นี้จะมีรูปร่างสูงใหญ่ มีค่าพลังความแข็งแรง มีทักษะในการ control บอลและโหม่งบอลได้ดี ยินดีต้อนรับชาว GDG eFootball ทุกท่าน ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายและทำความเข้าใจเกี่ยวกับนักเตะสไตล์ Target Man นี้ในเชิงลึก โดยผมจะขยายความหมายทั้งรูปแบบการเคลื่อนที่และปฏิกิริยาของ Playing Style Target Man ว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อถึงพื้นที่โจมตี และพร้อมกับยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆกันเช่นเคยครับ แปลความหมาย เมื่อเรานำคำอธิบายจากตัวเกมมาแปลภาษา แปลว่า เป้าหมายหรือกองหน้าตัวเป้า คือผู้เล่นที่วางตำแหน่งตัวเองในแนวหน้าในฐานะตัวเป้า และปกป้องบอลด้วยร่างกายของเขา ตำแหน่งที่เข้ากันได้ ตำแหน่ง CF เมื่อผมนำมาขยายความ Target Man คือกองหน้าที่ยืนเด่นเป็นหน้าเป้า ซึ่งส่วนใหญ่นักเตะสไตล์นี้จะมีร่างกายที่สูงใหญ่ มีค่าพลังความแข็งแกร่งสูง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แต่ถึงแม้จะมีชื่อว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าก็จริง แต่อันที่จริงแล้วกองหน้าสไตล์นี้จะไม่ยืนค้ำหน้าสูงมากนัก เพราะเขาจะชอบคอยลงมารับบอลกับเพื่อน เพื่อเป็นตัวพักบอลเก็บบอลไว้ที่ตัวก่อน เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเติมขึ้นมาช่วยเกมรุก ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์การทำเกมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของนักเตะสไตล์ Target Man จึงส่งผลให้นักเตะสไตล์นี้ไม่ชอบวิ่งทำทางหาช่องมากนัก แต่ถ้าหากเราอยากให้นักเตะสไตล์นี้วิ่งทำทางหาช่อง เราต้องจ่ายบอลให้ Target Man ก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นให้ Target Man ส่งบอลกลับ แล้วนักเตะสไตล์นี้ก็จะวิ่งขึ้นไปทำทางทันทีครับ ตัวอย่างปฏิกิริยาและการเคลื่อนที่ เมื่อทีมเราได้รับการครองบอลจนมาถึงพื้นที่บริเวณกลางสนาม เราจะสังเกตเห็นว่ากองหน้าสไตล์ Target Man จะเคลื่อนตัวขยับวิ่งเหยาะๆรอ โดยจะหันหน้ากลับมาเพื่อรอรับบอลก่อนเสมอ มีโอกาสน้อยมากที่กองหน้าสไตล์ Target Man จะวิ่งทำทางขึ้นไปข้างหน้าเหมือนกับ Playing Style Goal Poacher และ Fox in the Box เพื่อทำเกมรุก ซึ่งการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นรูปแบบปฏิกิริยาหลักๆของนักเตะสไตล์ Target Man ที่มักจะยืนคอยเด่นเป็นหน้าเป้า เพื่อรอรับบอลจากเพื่อนร่วมทีม แล้วพักบอลรอให้เพื่อนร่วมทีมเติมขึ้นมาช่วยเกมรุก แล้วจากนั้นจะจ่ายบอลหรืออาจจะพลิกบอลหมุนตัวยิงเองก็ได้ เนี่ยครับคุณผู้ชม เราก็จะเห็นได้ว่ากองหน้าสไตล์นี้จะขยับวิ่งเหยาะๆรอรับบอลก่อน แทบจะทุกๆครั้ง ซึ่งมันจะขัดใจกับสายเน้นแทงทะลุช่อง เนื่องจากนักเตะสไตล์นี้จะไม่ชอบวิ่งทำทางขึ้นไปข้างหน้า โดยวิธีการเล่น Playing Style Target Man ง่ายๆครับ ให้คุณผู้ชมพยายามมองหากองหน้าสไตล์นี้ว่ายืนอยู่ตรงไหน แล้วครองบอลต่อบอลให้ใกล้แล้วค่อยจ่ายบอลไปให้ พอได้รับบอลมาแล้ว ให้เราพยายามครองบอลรอ หรืออาจจะเบิ้ลบอลไปมาก่อนก็ได้ เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมสอดขึ้นมาเสริมเล่นเกมรุก จากนั้นก็ค่อยผ่านบอลทะลุช่องให้ก็ได้ครับ เป็นสไตล์แบบการเล่นแบบ Fast Nine ครับผม หรือหากเราเป็นผู้ที่ชอบเล่นบอลโยนเปิดบอลโหม่ง ให้เราพยายามจ่ายบอลให้ Target Man ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วค่อยจ่ายบอลกลับ พยายามลำเลียงบอลจากด้านข้าง ริมเส้น แล้วค่อยครอสบอลเข้ามาอีกที ซึ่งการที่เราส่งบอลให้ Target Man ได้สัมผัสบอลก่อน จะทำให้กองหน้าสไตล์นี้จะเติมบอลขึ้นมาในพื้นที่ที่สามารถโจมตีได้ทันที หากเราไม่ทำแบบนี้ กองหน้าสไตล์ Target Man จะเติมบอลช้ามาก เมื่อเวลาเราเปิดบอลมา จะทำให้ไม่มีกองหน้าที่วิ่งสอดไปโหม่งในระยะหวังผลได้